السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين. اللهم يسر أمورنا هذا ولا تعسر أمورنا هذا. مع السلامة إنك أنت السلام. وعافنا من كل فتن الظالمين من الجنة والناس أجمعين. إنك نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ก็สลามแด่บรรดาพ่อแม่พี่น้องและศิษยานุศิษย์รวมทั้งผู้ติดตามรายการตอบกระจ่างสาระความรู้สู่สังคมเป็นรายการสดตอบกระทู้ประเด็นคำถามที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างตรงไปตรงมาทุกประเด็นคำถามตอบเป็นไปตามวิชาการจริงๆและค่ำคืนนี้ก็เข้าสู่ครั้งที่783คำถามข้อแรกเขาถามว่า อายัดอัลกุรอานตะเวลได้ไหมคำถามนี้ถ้าพี่น้องย้อนไปดูในอดีตก็เคยตอบมาแล้วครั้งหรือสองครั้งอายัดอัลกุรอานตะเวลได้ไหมเราต้องดูว่ามันชนิดไหนแต่ถ้าอายัดมุฮกามะอิบารัตชัดตะเวลไม่ได้แต่ถ้าอายัดนั้นเป็นมุตะชาบิฮะให้ความคลุมเครือไอ้นั้นอิจมะอุลามะต้องตะเวลไอ้นี่คือตอบกันตรงไปตรงมานะครับทีนี้เนี่ยอายัดอัลกุรอานทุกอย่างของอายัดเนี่ยไม่ว่าจะอายัด ทั้ง 6,000 กว่าอายะห์นั้นน่ะ ล้วนแต่เป็นความจริงทุกอย่าง และไม่อนุญาตที่จะปฏิเสธหรือจะไปคิดว่าไม่จริง แต่อุลามะ พระองค์อัลลอฮ์นบีของเรา ลงอายะห์ในสภาพต่างๆไม่ใช่ลาลูเดียวไม่ใช่และไม่ใช่ชนิดเดียวก็ไม่ใช่ หลากหลายชนิด อายะห์อัสบาบุลอาดีก็ต้องเชื่อตามอัสบาบุลอาดีจะมาเป็นฮากีกีไม่ได้ อายะห์กุรอานนั่นแหละ อายะห์ฮากีกะก็ต้องเป็นฮากีกะ เข้าใจนะครับ เช่นเดียวกัน ที่พี่น้องถามว่าอายะห์อัลกุรอานตะวีลได้ไหม ก็ต้องถามว่าอายะห์แบบไหนล่ะ แต่ถ้าอายะห์มันตรงไปตรงมาแล้ว ไม่ได้ให้ความคลุมเครือกับอัลลอฮ์ เราจะตะวีลได้ยังไง อย่างเช่นอินนามาฮารมะอะลัยกุมุลมัยตะตะวัดดะมะวะละฮมัลคินซีรอันนี้เรายกตัวอย่าง อินนามาฮารมะอะลัยกุมแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงห้ามบนเจ้า ห้ามอะไรล่ะ ฮารมะอะลัยกุมอะลัยกุมนั้น อัลมัยตะ ซากสัตว์ วัดดะมาแล้วก็เลือดวะละฮมัลคินซีรแล้วก็เนื้อสุกรบ้านเราเรียกดากีบาบีเนื้อหมู ทีนี้เราจะตาวีล ไปเป็นเนื้อกวาง <laughs> เนื้ออูฐได้ไหมไม่ได้เลยแบบนั้น เพราะมันชัดเจน แต่ถ้ารายละเอียดอุลามะจะอธิบายเพิ่มเติมได้ไหม การอธิบายไม่มีความผิด อายัดอัลกุรอาน ถ้าพี่น้องเคยเรียน ในตุฟะตุลมุริด อุลามะ50หน้า54นะ ในกิตาบตุฟะตุลมุริดบอก เกี่ยวกับอายัดที่ให้ความคลุมเครือ อายัดอัลกุรอานจะถูกแบ่งเป็นสองประเภท ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ระบุ ไว้ใน ซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่7ที่พระองค์ว่าฮุวัลลซีอันซะละอะลัยกัลกิตาบ มินฮุอายาตุมุฮกะมาตุนฮุนนะอุมมุลกิตาบ วะอุคอรุมุตะชาบิฮาต พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ประทาน คัมภีร์อัลกุรอานให้กับเจ้า ส่วนหนึ่งของคัมภีร์นั้นเป็นอายัดมุฮกะมะ อิบารัตชัดเจน บอกอย่างตรงไปตรงมา ชัดแจ๋วอย่างเช่นผมได้ยกเมื่อกี้ว่า อินนามะฮารมะอะลัยกุมุลมัยตะฮ์เมื่อกี้นั่นแหละ ซึ่งชัดยิ่งกว่าชัด เมื่อชัดแล้ว เป็นอายัดบรรทัดฐาน อายาตมุฮกะมะห์เหล่านั้นแหละ ฮุนนะอายาตมุฮกะมะห์เหล่านั้นแหละอุมมุลกิตาบ เป็นแม่พิมพ์แม่แบบต้นแบบเป็นแกนหลักของคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮุสซอมัด อัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งนั่นอายาตมุฮกะมะห์ ไลซะกะมิสลิฮิชัยพระองค์ไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นแหละอายาตมุฮกะมะห์ ทีนี้ อุลามะก็อธิบายเหมือนกับอธิบายอินนามะฮารามะอะลัยกุมเมื่อกี้นั่นแหละอธิบายว่าเนื้อสุกรเมื่อเนื้อสุกรไม่ได้ กระดูกก็ไม่ได้ หนังก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ อะไรมาจากสุกรไม่ได้ อย่าว่าแต่กินจะใช้ก็ไม่ได้ นี่คืออุลามะอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ทีนี้ เมื่ออุลามะได้อธิบายนั่นอายะมุฮกะมะห์ ไม่ใช่การตะเวทแบบนั้นนั่นการอธิบาย เช่นเดียวกันไลซะกะมิสลีชัยนั่นอายะมุฮกะมะห์ พระองค์อัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใด หมายถึง สัตว์สิ่งอื่น ต่างมีจีต่างเป็นจีเรมทั้งสิ้น ต่างก็มีจูซุดทั้งสิ้น จูซุดเดียวเรียกเจาฮาดฟิริ ก็ไม่พ้นจีเรม สองจูซุดเจาฮาดมุรักกับหรือจีเซม จูซุดสามจูซุดขึ้นไป อิตติฟากมัซฮับอิตติฟากอุลามะจะเรียกว่าจีเซมก็ไม่พ้น จีเรมเช่นเดียวกัน ทีนี้ซาตอัลลอฮ์ไม่เหมือนกับสิ่งนั้น ก็หมายความว่าซาตอัลลอฮ์ ไลซะจิรมัน ซาตอัลลอฮ์นั้นไม่ใช่จิริม ทีนี้เราจะเอาอายาตมุตะชาบิฮัตมาลบล้างอายาตมุกกะมะห์ไม่ได้ เพราะวาญิบที่จะต้องนำหน้าอายาตมุกกะมะห์ อายาตมุตะชาบิฮัตจะต้องตามหลัง และอุลามะก็ยังกล่าวอีก ในตัฟซีรซอวีว่า อันนะมินอุซูลิลกุฟริอัลอัคซะบิซอวาฮิริลกุรอานวัสซุนนะห์ การที่ยึดซอฮีรของอายะ ยึดซอฮีรอายะอะไรอายะมุตะชาบิฮะ การยึดซอฮีรอายะมุตะชาบิฮะนั้น มินอุซูลิลกุฟริ อันนะมินอุซูลิลกุฟริแท้จริงส่วนหนึ่ง สาเหตุของการนำพาไปสู่ความเป็นกุฟรการนำพาไปสู่เราหลุดจากศาสนาเราหลุดจากอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อัลอัคซะ ก็คือการเอาบิซอวาฮิริลกุรอานิวัสซุนนะห์ เอาด้วย เปลือกนอกด้วยซอฮิรอายะห์และซอฮิรหะดีษ ซอฮิรอายะห์ไหนล่ะ ที่จะนำพาให้เราหลงทางซอฮิรอายะห์มุตะชาบิฮัตซอฮิรหะดีษไหนล่ะที่จะนำพาไปเราหลงทางซอฮิรหะดีษมุตะชาบิฮัต ทีนี้จะทำยังไง อายะห์มุตะชาบิฮัต เป็นอายะห์ที่มีความหมายหลายอย่างหลายแง่ หลายมุม หลายแบบ เมื่อความหมายมันเยอะหลายแง่เป็นไปได้หลายทาง ซาลาฟุสซอละห์มอบความหมายนั้นให้กับอัลลอฮ์ อัลเราะห์มานุอะลัลอาร์ชิสตาวา อิสตาวานั้นมอบให้กับอัลลอฮ์ความหมายอะไรก็แล้วแต่พระองค์ เพราะอิสตาวาความหมายอิสตาวลาก็มีมาลากาก็มีกฮารอก็มีอิรตะฟอาก็มี ความหมาย เป็น20มากกว่า20ด้วยซ้ำจากด้วยสาเหตุนั้นแหละ แนวทางซะลาฟุสซอละห์ มอบความหมายอิสตาวานั้นให้กับพระองค์เมื่อเป็นอายัตมุตะชาบิฮัตในกิตาบตุฟะตุลมุริด إذا ورد في القرآن أو السنة ما يشعر بإثبات الجهة أو الجسمية أو الصورة أو الجوارح اتفق أهل الحق على تأويل ذلك นั่นจำให้ดีนะครับ ในกิตาบตุฮฟะตุลมุริดหน้า54กิตาบนั้นกิตาบอาหรับล้วนๆนะ แต่มีระบุในกิตาบตุฮฟะตุลมุริดหน้า54บอกชัดว่า อิซาวะรดะฟิลกุรอานอวิสซุนนะติถ้ามีวาริดมาในอัลกุรอานหรือในหะดีษ มายุชอิรุบิษบาติลญิฮะติ สิ่งที่มานั้น คล้ายบอกอัลลอฮ์นั้นมีทิศ เช่นในหะดีษว่าอินนีละอัจิดุนัฟซะร็อบบิกุมมินกิบาลิลยามัน หะดีษซอฮีห์นั้น ถ้าเราแปลแบบตรงตัวทั้งที่หะดีษนี้เป็นหะดีษ มุตะชาบิฮัตนะนี่ถ้าเราแปลเป็นหะดีษ แปลแบบหะดีษมุฮกะมะห์ อินนีแท้จริงตัวฉันละอาจิดุนัฟซะร็อบบิกุมได้รับตัวพระเจ้าของเจ้า มุจัสซิมะห์จะแปลงั้นนะมาจากไหนล่ะมินกิบาลิลยามันมาจากประเทศเยเมน แสดงว่าอัลลอฮ์อยู่ที่นู่น อายะอัลกุรอานมา วะฮุวะมะอะกุมไอนามากุนตุมพระเจ้าอยู่พร้อมเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน ฮะแสดงว่าพระเจ้าก็อยู่บนดินนี่แหละ อีกอายะหนึ่งอัลเราะห์มานุอะลัลอาร์ชิสตาวา ที่มุญัสซิมะห์หลายๆคนแปลว่าอัลลอฮ์ประทับอยู่บนบัลลังก์ กลายเป็นตรงนั้นก็สามทิศแล้ว บนดินประเทศเยเมน บนบัลลังก์ <laughs> ถ้าเจอหะดีษและอายัดเชกเช่นนั้น อวิสูรติหรือหะดีษและอายัดบ่งบอกเป็นในว่าอัลลอฮ์เป็นรูปร่าง อวิลจาวาริฮิหรือหะดีษและอายัดบอกเป็นในว่ามีอวัยวะอัลลอฮ์มีจาวาริห์ ที่มุญัสซิมะห์คนอื่นแปลว่ามืออวัยวะแต่ลิงสมัยแปลว่ามือไม่ใช่อวัยวะ นั่นมุญัสซิมะห์ทั้งคู่นะ ถ้าซะลาฟุสซอละห์ ยาดุลลอฮ์ซิฟะตุลลอฮ์ยาลีกุบีวัลลอฮุอะลัมุบิมุราดินั่นคือซะลาฟุสซอละห์แต่ถ้าคอลัฟ กุดรอตุลลอฮ์ฟาวกอไอดีฮิม ความสามารถของอัลลอฮ์อยู่เหนือกว่าหมายถึงทรงอำนาจกว่าแข็งแกร่งกว่ามีความสามารถกว่าบรรดามือมนุษย์ มนุษย์อยากจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่อนุมัติให้ทำ ก็ทำไม่ได้ นั่นคือแนวทางคอลัฟอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แต่ถ้าแนวทางมุญัสซิมะห์มือนั่นแหละมือแต่มือไม่เหมือนนั่นแหละมุญัสซิมะห์ แต่ถ้ามือเหมือนอันนั้นมุชับบิฮะห์ ทีนี้เมื่อในตุฟะตุลมุริดกล่าวเช่นนั้น ฮุกมออกมา อิซาวะรดะฟิลกุรอานอวิสซุนนะตีเมื่อกี้เนี่ย อิตตาฟะกออะห์ลุลฮัก เห็นไหมครับว่าอิบารัตบอกว่าอิตติฟอก ไม่ใช่ว่าอิคตะลาฟะไม่ใช่ โต๊ะครูของเราสอนฟาริดอห์ หมดแล้วสอนอีกกิตับนั้นนะเขาทวนไปทวนมาอยู่งั้นนะ ไม่มีสักคนใครอธิบายว่าอัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูง คนปัตตานีสอนฟาริดอห์มาเป็นร้อยปี ผ่านการสอนมาเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง ไม่มีใครสักคนอธิบายอัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูงทีนี้มาดูต่อ อิตติฟักอะลิลฮัก อะลาตะวีลิซาลิก อิตติฟักที่จะต้องตะวีล เห็นไหมครับว่า ไม่มีอุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์สักคนอนุญาตให้ยึดอายัดมุตะชาบิฮัตแบบเปลือกๆไม่ได้เด็ดขาด ทีนี้เข้าใจหรือยัง ทีนี้ บางคนสงสัย อาจจะไปฟังใครบางคนมันหลอกเอา ซอฮาบะห์ไม่ตะเวนนบีไม่ตะเวนในคำโกหกคำโตโกหกมาตลอด30กว่าปี เรายังจำได้ ตอนที่อายัดอัลกุรอานอุลามะระบุโต๊ะครูเราสอนเน้นบอกจนกระทั่งเราจำ ฟะลัมมานะซะลัตฮาซิลอายะห์ อัลลซีนะอามานู วะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมิน อุลาอิกะกัลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน อุลาอิกะ วะฮุมมุฮตะดูน อายัดอัลกุรอานประทานลงมา อัลลซีนะอามานูบรรดาผู้ที่มีอีมาน วะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมและเขาไม่ผสมผสานอีมานของเขาบิซุลมิน ด้วยการอาธรรม บิซุลมินด้วยการอาธรรมมีอีมานและเขาไม่ทำอาธรรม อุลาอิกะละฮุมุลอัมนุคนเหล่านั้นแหละเป็นคนที่อัมนุคนที่มีอีมานจริง วะฮุมมุฮตะดูนและคนเหล่านั้นแหละเป็นคนที่ได้รับฮิดายะห์ ซอฮาบะห์ก็เลยถาม ไอนา ใครมั่งมันลัมยัซลิมนัฟซะ ไอนาบัยนานะมันลัมยัซลิมนัฟซะใครบ้างระหว่างพวกเรา เป็นคนที่ไม่อาธรรมต่อตัวเอง เพราะอายัดอัลกุรอานมาอามานุจะต้องไม่ผสมผสานกับบิซุลมินกับการอาธรรม ซอฮาบะห์ก็เลยถามพวกเราใครบ้างไม่อาธรรมตัวเอง รอซูลุลลอฮ์ก็เลยกล่าวว่าไลซะกะมาตะซุนนูน ไม่ใช่อย่างที่เจ้าเข้าใจ ไม่ใช่อย่างที่เจ้าเข้าใจว่ามีอีมานและไม่อาธรรมอย่างที่เจ้าเข้าใจอย่างนี้เมื่อกี้ อินนามากะมาฮุวะกอละลุกมานุลิบนียาบุนัยยะลาตุชริกบิลลาห์ฟะอินนัชชิรกะละซุลมุนอะซีม รอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าแท้จริง ซอเลมนักณตรงนั้น มันก็คือการตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ หมายถึงมีอีมานจะต้องปลอดภาคี ทำให้ชัดยิ่งกว่าชัดว่านบีเราเองยังอธิบายยัง ตะเวลความหมาย ซุลมินหมายถึงชิรกิน ทีนี้ชัดเจนนะครับ ว่าอายัดอัลกุรอานถ้าอายัดมุตะชาบิฮะตอิจมะอุลามะที่จะต้องตะวีลไม่มีขิลาฟ ฉะนั้นอายัดมุตะชาบิฮะต จะต้องตามหลังอายัดมุฮกะมะ ฮารอม ห้ามเด็ดขาดที่จะเอาอายัดมุตะชาบิฮัตนำหน้า ในสุเราะห์ฟาติรในสุเราะห์มุมตะฮินะห์ในสุเราะห์ลุกมาน ในสุเราะห์อันกะบูต ในสี่สุเราะห์นี้บอกชัดว่าพระองค์อัลลอฮ์ไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอาลัม